อ่ารอบนี้ผมจะเอาเศษอาหารที่เหลือจากครั้งก่อนที่ผมไปดักนะครับ และมันอยู่ในในตาข่ายที่ผมใส่ไว้ ผมจะเอามาคั่วผสมกับตัวอันนี้หมิ่นเปรี้ยวนิดๆนะครับ กลิ่นจะออกเปรี้ยวๆครับ อันนี้อาหารที่เหลืออย่าทิ้งนะครับ เอาไปตากแดดไว้สักแดดหนึ่งให้มันพอแห้งๆหมาดๆแล้วก็มาเก็บไว้ที่ร่มครับ มันจะมีกลิ่นสาบๆอ่าเอามาผสมกับตัวรำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการคั่วนะครับ คั่วแล้วลองเอาไปดักดูนะครับว่าอ่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามกันนะครับ อาหารที่เหลืออย่าทิ้งนะครับนะเอามาดักกุ้งได้ครับดักปลาซิวได้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าเยอะเข้าน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามผลงานแล้วกันนะครับ เราทำการคั่วมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนี่ยครับ ลักษณะนี้ครับ ไม่ต้องคั่วให้ไหม้นะครับคั่วมันมีกลิ่นหอมๆนะครับอ่าใส่อาหารลงไปด้วยนะครับ ผสมกับตัวรำนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูผลงานกันนะครับ ว่าอาหารที่เหลือเนี่ยสามารถดักกุ้งเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ หอมมากครับ หอมเปรี้ยวๆครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับ ตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมมาดักกุ้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเปลี่ยนสระนะครับ อ่า อีกสระหนึ่งครับผม วันนี้ผมจะเอาทดลองเหยื่อนะครับ เหยื่อที่ว่าผมดักแล้วมันเหลือ เหลือครั้งก่อน ก็คือดักแล้วก็คือเอามันอยู่ในตาข่ายแล้วมันเหลือ ผมก็เอามา คลี่คลี่แล้วก็ตากแดดไว้ อ่า ประมาณหนึ่งแดด แล้วผมก็เอามาเก็บใส่ถุง มัดปากถุงไว้ ประมาณสองวันครับ อ่า จากนั้นมันก็จะเป็นน้ำน้ำหน่อย ออกกลิ่นเปรี้ยวๆครับ ผมก็เลยเอามาคั่วครับทำการฉีกฉีกให้มันเป็นผง แล้วก็เอามาคั่วกับรำนะครับ แล้วก็เพิ่มอาหารลูกปลาดุกไปนิดนึง อ่า ผมจะลองเอามาดักดูนะครับ ว่าเหยื่อที่ว่า อ่า ใช้ไปแล้วแล้วก็เอากลับมาคืน อ่า เอากลับมาใช้ใหม่พวกนี้ครับ ว่ากุ้งพวกนี้ครับ มันจะเข้าประมาณไหนนะครับ พวกกุ้งพวกปลาซิวพวกนี้นะครับ ว่ามันจะเข้าสักประมาณไหน โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อเหยื่อเหยื่อใหม่เยอะพวกนี้ครับ ไม่ต้องลดต้นทุนไปได้เยอะครับ อ่า ผมแค่ต้องการเทสให้ดูสิบอันนะครับ ทั้งหมด อันนี้ก็คือเหยื่อที่ผมปั้นเสร็จแล้ว ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับสิบอันนะครับ ทั้งหมดนะนี่ครับ สิบก้อน ก้อนก็ อ่าอันที่ข้อมือครับ ขนาดข้อมือพวกนี้ครับ อ่า ตอนนี้เวลาก็เที่ยงครับ อ่า เดี๋ยวประมาณสักสี่โมงห้าโมงนะครับ สักสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ สี่ห้าชั่วโมงพวกเนี้ย แล้วเราค่อยมาดูกัน อ่า แล้วก็ อันนี้ก็คือหินครับ หินที่ผมเก็บไว้ เผื่ออาหารมันลอยก็ใส่ในตัวตาข่าย อ่า เดี๋ยวผมสาธิตได้ดูนะครับ ดูนะครับ อ่า ทุกๆคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมผมจึงผูกไอ้ตัวที่ดักกุ้ง อันนี้ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของที่ดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวก็จะผิดกันอีก <laughs> อันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินครับ <laughs> อ่าได้มาก็แบ่งๆกันขายบ้างแบ่งกันบ้างครับ แล้วแต่ครับ ใครสั่งก็ได้ครับ ใครขอก็ให้ครับ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ครับ <laughs> เออ มาท่านอาจจะคิดว่าเออผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ของที่ดักกุ้งอันนี้ไม่ใช่ครับมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินครับ แค่อยากให้ทุกๆคนได้เอาไปใช้สำหรับคนที่ชอบดักกุ้งดักปลาเขาก็รู้กันครับว่ากุ้งมันจะตายไม่ตายเวลาติดในตาข่าย บางคนมาแบบ ไร้สาระครับ บางคนมาแบบไร้สาระเออดักกุ้งตายดักกุ้งอย่างนี้อย่างนี้คือจริงๆอ่ะกุ้งมันไม่ตายครับ ดักข้ามคืนข้ามวันมันยังไม่ตายเลยครับ กุ้งที่ไหนครับตาย ผมก็สงสัย พอผมพูดแบบนี้ ดักติดแบบนี้เขาก็ว่าแบบนู้นแบบนี้ ผมแค่ต้องการทำให้ทุกๆคนได้ดูว่า เออ ที่ว่าผมเนี่ย หามาได้เนี่ย ผมไม่ได้เมคครับ ผมไม่เคยเมค ผมไม่จำเป็นต้องเมคไปเพื่อ เออ อ่ะอย่าไปคุยเลยครับไร้สาระ คุยเรื่องของเราดีกว่า อ่า เห็นไหมครับเนี่ย ตาข่ายผมเนี่ย ตาข่ายผมเนี่ยมันขยับได้ครับ อ่าเนี่ยลักษณะนี้ครับ ถ้าผมกลัวว่าเหยื่อมันจะลอยใช่ไหมครับ นี่ครับ หินก้อนหนึ่งก้อนขนาดสักหัวแม่โป้งครับ อ่า ใส่ลงไปครับ อืม แล้วก็ อ่า นี่นะครับ ผมสาธิตได้ดูนะครับคลิปนี้ ผมก็จะเอาอาหารเนี่ยครับ สมมติว่าเราผูกตาข่ายแล้วตาข่ายมัน มันยาวเกินไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมีวิธีการทำให้ดูครับ ง่ายมากครับ อ่า ของผมเนี่ยมันสามารถขยับตัวปากตาข่ายได้ เห็นไหมครับเนี่ย คลี่แบบนี้ อ่า พอคลี่เสร็จก็ใส่อาหารลงไปครับ อ่า คลี่เสร็จก็ใส่อาหารลงไป อ่า สมมติว่ามันยาวใช่ไหมครับเนี่ย ลักษณะเนี้ยมันถึงก้นตาข่าย มันถึงก้นตาข่ายพอดีใช่ไหมครับ อ่า สมมติว่าเราไม่อยากให้ถึงก้นตาข่าย หุบร่มนิดนึงครับ หุบลักษณะนี้ แล้วก็เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งครับ อ่ะ สมมติว่าแบบนี้สองทีใช่ไหมครับ แล้วก็กางร่มใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะสูงกว่าก้นตาข่ายนิดนึง จะให้สูงกว่านี้ก็ได้ครับ อ่า ถ้าอยากให้สูงกว่านี้ก็หุบร่มนิดนึงครับ แล้วก็อีกรอบนะครับ ก็ อ่า มันก็จะอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางตาข่ายพอดี และเหยื่อแบบนี้มันก็จะไม่ไม่ลอยนะครับ มันก็จะจมเลยครับ แล้วก็วิธีอ่าวิธีเอาเหยื่อออกก็ง่ายมากครับ ก็คือแค่แกะ แกะตรงนี้ แล้วก็เทเหยื่อออก แต่ส่วนมากเหยื่อของผมไม่ค่อยเหลือครับ เหลือก็น้อยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดักให้ดูด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ที่เป็นป่าหญ้ารกๆนะครับ อ่า สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมจึงผูกเชือกไว้ยาวลักษณะนี้ ประมาณสามเมตรครับ เชือกเนี่ยที่ผมผูกไว้ สงสัยใช่ไหมครับ ทุกงานของผมผูกเชือกหมดครับ อ่า ผมไปหาไม้ยางมาได้ครับเมื่อกี้เป็นกิ่งไม้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ลักษณะนี้ยาวประมาณสองเมตรกว่าๆครับ เกือบเกือบสามเมตร อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมดักยังไงนะครับ สำหรับพื้นที่ไหนที่เป็นป่าลักษณะนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะดักข้างๆตลิ่งได้ แล้วก็สระนี้ผมจะบอกให้นิดนึงว่าสระเนี้ย ถ้าดักข้างๆตลิ่งมันไม่ค่อยติด มันต้องดักให้ไกลจากตลิ่งไปครับ อ่า แล้วก็วิธีการดักก็คือเนี่ยครับ ผมก็จะเอา เอาเชือกนะครับ ใส่ไปในไม้ปางของตัวตัวที่ผมเตรียมไว้ ลักษณะนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าผมดักยังไง แล้วผมก็จะดึงให้ยาวประมาณนี้นะครับ ดึงตามเชือกเลยครับ อ่าประมาณนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็คือสำหรับพื้นที่ที่เป็นป่าหญ้าและมันรกครับ มันไม่สามารถที่จะดักได้ ใช้ไม้ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงเชือกให้ยาวเท่ากับตัวไม้ แล้วก็ปล่อยลงไป ให้มันถึงพื้นครับ มันก็จะเข้าดี โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวผมจะทำการดักให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาดูกันนะครับ ว่าตอนเย็นผมจะได้ผลงานสักประมาณไหนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะ คลิปผมนี่คือผมพยายามบอก ถึงวิธีการดัก แล้วก็เป็นความรู้ต่างๆพวกนี้ครับ คลิปผมนี่ผมพยายามทำให้เห็นนะครับ ว่าวิธีการทำวิธีการดักการปั้นอาหารการใส่เหยื่อ ก็คือพยายามทำให้เห็นทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอน อ่าลองเอาไปใช้กันดูนะครับ โอเคนะครับ ติดตามนะครับ ตอนเย็นนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ไม่เช้ามากหรอกครับ วันนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงครับ อ่าเมื่อวานพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ ปวดท้องครับ ว่าจะดูกุ้งให้ดูสักหน่อย ผมต้องกลับบ้านไปทานยาแล้วก็นอนอยู่ที่ห้อง พักหนึ่งครับ ตอนเช้าขึ้นมาวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ อ่า ครั้งเมื่อวานนะครับ ที่ผมมาดักไว้นะ่ะ <laughs> ดักทิ้งไว้เลยครับเหยื่อผมใส่ไม่เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากุ้งเนี่ย ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ แล้วมาดูตอนวันนี้ตอนเช้าเนี่ย ว่ามันจะตายไหมนะครับ เดี๋ยว อันนี้กะละมังนะครับ ไม่ได้เมคนะครับ ไม่ได้เมคอะไรนะครับกะละมังเปล่าๆนะครับ แล้วก็นี่ไม้ครับ เดี๋ยวเอาขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บเลยนะครับ อันนี้ก็คือกระสอบใส่ กระสอบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ผมจะผูกไว้แล้วก็เอาที่เอาที่ดักกุ้งน่ะ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วผมก็จะสะพายครับ ลักษณะนี้ มันจะพาไปไหนแล้วมันจะพาไปง่ายครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็พาไปได้นะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูผลงานอันแรกกันนะครับ นี่ครับกระมังนะครับ อย่าหาว่าผมเมคอีกครับ <laughs> ที่ผมไม่มีเมคครับ นี่ครับ โห ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานอาหารยังมีอยู่เลยครับ <laughs> เออ อ่า กุ้งสระเนี้ย ที่ผมไม่ค่อยมาดักเพราะครั้งก่อนที่ผมมาดักแล้วมัน อ่ามีคนเขามาดักกันเยอะครับ ตาข่ายเขามาดักสามสิบกว่าอันนะครับ จำนวนกุ้งมันก็เลยเหลือน้อยพวกนี้ครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมาดักช่วงหลังๆแต่รอบนี้ก็นี่ครับ ผลงานที่ได้นะครับอ่ามันเยอะนะครับ ไม่ได้น้อยนะครับ อ่าก็ถือว่าอันแรก อันแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ <laughs> เยอะไหมครับ เดี๋ยวครับ นี่ ผมบอกให้ว่าเยอะครับอันนี้ เยอะกว่าอันเมื่อกี้อะครับ นึกว่าได้ได้กัน ได้ได้กันครับ ดูครับ อ่า แสดงว่าสูตรเหยื่อนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ จริงๆนี่เขาดักกันเยอะนะครับ จะพูดเสียงดังครับจะพูดเสียงดังครับ อ่าเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ อันนี้สองอันแรกนะครับ อันที่สามนะครับ ดีนะครับวันนี้มีตากล้อง ถ้าไม่มีตากล้องนี้แย่เลยครับ อ่าดูครับผมจะบอกให้ อาหารยังมีนะครับ แต่ก็กุ้งเนี่ยผมบอกให้เลยครับ อ่าดูสักก่อน <laughs> ดูครับ เยอะไหมครับ อืม ดูครับ ไซส์สวยๆนะครับกุ้งสารนี้ เยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปกันนะครับลืมบอกเมื่อกี้ <laughs> เดินลงมาถึงสระแล้วลืมบอกครับ <laughs> ดูครับ ถึงว่า ตัวกุ้งมันอาจจะไม่มีเยอะเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าถ้าเราดักนานๆนะครับ อันนี้เหยื่อก็ยังมีอยู่นะครับแต่ไม่เยอะ อันนี้ปลานิลเนี่ยเมื่อก่อนผมดักเข้าทีนึง เป็น อ่าอันนึง <laughs> เป็นกิโลสองกิโลครับเนี่ยปลานิลไซส์เนี่ยครับ อันนี้ปล่อยนะครับไม่เอาครับ อ่าเดี๋ยวผมกินปลานิลให้ดูนะครับ <laughs> ปล่อยครับปล่อย อ่ะแต่ดูกุ้งครับ นี่ครับ กุ้ง เข้าใช้ได้เลยครับก็ถือว่า โอเคครับถือว่าเยอะนะครับไม่ได้น้อยนะครับดูต่ออันก็ สักขีดนึงได้ครับ ก็เยอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปกันครับ ได้ปลานิลไซส์สวยเลยครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็กุ้งบนนี้ครับ กุ้งก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ปลานิลก็ไซส์สวยครับ อันนี้ปล่อยนะครับ เอาไหมครับไซส์ขนาดนี้ เอาไหมครับ ปลานี้เอาไหมครับ ไม่เอานะครับ ปล่อยครับ ไซส์ใหญ่ เลยถาม อ่า หัวหน้าแก๊งก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปกันนะครับ ดูครับแต่ละคลิปผมลงทางดักกุ้งนี่ลำบากไหมครับ เดี๋ยวนี้ จะมาดักที่ที่ผมเคยดักอ่ะไม่ค่อยเข้าแล้วครับ ยุงกัดครับ อันนี้ครับ หนึ่งงานครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาดักเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วครับ ตรงที่ผมเคยดักนี้ ไม่เข้าแล้ว กุ้งมันเหลือน้อย แต่ผมรู้แล้วครับฝั่งไหนเข้าดีเดี๋ยวข้างหลังผมจะมาลองดักใหม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อ่าเข้าเยอะเลยครับมัน
ใช้ได้ เยี่ยมหมดครับ
อันนี้ก็เข้าเยอะครับ เหมือนไปฉ่อยรังมดแดง สองอันนี้เข้าใช้ได้เลยครับ เข้าเยอะครับ ไม่มีสิ่งไหน อ่าที่โรยด้วยกลีบดอกไม้หรอกครับ มันต้องใช้ความพยายามถึงจะได้ ไม่ใช่ว่าจะไปดักแล้วให้ได้เท่าผมผมดักมาเป็นกี่ปีครับคุณแค่ไปดักครั้งเดียว เดี๋ยวมีอยู่ท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์ผม ผมนี่หมั่นไส้มาก <laughs> เอ่อ ผมดักมาเป็นกี่ปีครับและปลาแต่ที่ผมจะบอกให้นิดหนึ่ง ปลาแต่ละสระนะครับเวลามันจะกินอาหารแต่ละอย่าง มันกินไม่เหมือนกันครับแล้วก็เหมือน คุณเอาอาหารไปโปรยไว้แบบเนี้ย ปลามันไม่เคยกินกุ้งมันไม่เคยกิน มันอาจจะไม่เข้าก็ได้ แต่ถ้าครั้งแรกไม่เข้าครั้งที่สองเราไปดักใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ายังไม่เข้าครั้งที่สามเราไปดักใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะเข้าก็ได้ครับเพราะมันเคยกินนะครับ อันนี้พอไปดักแล้วโหไม่เข้าอย่างโน้นไม่เข้าอย่างนี้ คนเป็นพันเป็นสองพันเป็นสามพันเป็นหมื่นหมื่น เขาเอาไปดักแล้วเข้า ได้จำนวนตัวเยอะคุณแค่ อ่าขี้เล็บอะครับขี้ประติ๋ว อ่าแล้วมาเที่ยวว่าคนโน้นว่าคนนี้ นิสัยไม่ดีครับแบบนั้น เอาไปพิจารณาตัวเองได้นะครับแบบนั้นว่าไปดูกระจกและพิจารณาตัวเองดูว่าหน้าตาในกระจก เป็นคนดีหรือเปล่า ผมนี่หมั่นไส้นะครับบางที อ่าคนที่ดีๆอยู่แล้วผมผมผมก็โอเคนะครับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี เป็นคนที่ว่ามาพูดจาดีๆกับผมอ่ะ ผมโอเคครับแต่พันที่ว่าแบบพูดจาแบบ ไม่ดูตัวเองอะครับไม่ดูหนังหน้าตัวเองแล้วมาพูดจาแบบว่าคนโน้นคนนี้ คุณแค่เป็นแค่เศษเสี้ยวขี้เล็บเองครับ อ่าขี้ขี้เล็บอะครับ ขี้เล็บเล็กๆน้อยๆที่ว่าไปว่าคนอื่นว่าชอบว่าคนอื่นเขาอะครับเป็นพวกมีปมด้อยอะครับพูดง่ายๆอ่ะอย่าไปสนใจครับเหนื่อยแล้วครับปวดท้องเมื่อวานยัง อ่าสงสัยว่าเขาเยอะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ อันนี้คือกุ้งที่ได้นะครับ อ่าอย่าทิ้งนะครับอาหารที่เหลือเยอะนะครับ อย่าทิ้งนะครับอาหารที่เหลือเอาไปตากแดดสักแดดหนึ่งแล้วก็เอามาขยำแล้วก็เอามาคั่วกับรำใหม่ นี่ครับถือว่า เยอะครับ เยอะเยอะ เห็นไหมครับ เยอะเลยแหละครับอันนี้ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็เยอะครับ ดูครับสองอันนี้ ผมบอกให้เลยว่าใช้ได้ครับปลาก็ ปลานี้ถ้าไซส์ขนาดนี้นะครับ จริงๆอ่ะปลาไซส์ขนาดนี้นะครับ อ่าจริงๆเอาไปทอดได้นะครับ แต่ผมปล่อยนะครับ อ่าเมื่อก่อนผมดักทีนึงเข้าเยอะมากนะครับปลาพวกนี้ อ่าผมไม่ได้ว่าใครนะครับจริงๆผมแค่อยากจะพูดให้ฟังบ้างเหมือน คนเราความอดทนมันมีขีดจำกัดครับบางสิ่งบางเรื่อง ผมแค่ไม่อยากให้เหมือนคนที่เขาเหมือนคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาติดตามผมผมก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมแต่คนที่เขาแบบเขาเข้ามาแบบ ไม่ได้เรื่องอะไรพวกนี้ครับไร้สาระครับ อ่านี่ครับ เยอะครับ ผมแค่ต้องการอยากทำคลิปให้ทุกๆคนเอาไปใช้เป็นชีวิตประจำวันได้นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามมันต่อไปกันนะครับนี่ครับสองอันครับ ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูสองอันสุดท้ายกันนะครับ เข้า ใช้ได้เลยครับอันนี้ถือว่าเยอะครับ อันนั้นผม ลืมใส่หินครับ อาหารมันค้างคืนแล้วมันลอยครับ อันนี้ได้กุ้งกับปลานิลครับ ก็ถือว่าโอเคครับโอเคครับ อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับถือว่ารอบนี้ก็ใช้ได้ครับกุ้งตัวสวยๆครับ อาจจะไม่เยอะมากเหมือนครั้งก่อนๆหน้านี้แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมว่าสักสองกิโลน่าจะได้ อันนี้ปล่อยนะครับ ไซส์สวยนะครับ ทอดนะ <laughs> อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมเอากะละมังใบเล็กมานะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กหรอกครับก็ใหญ่พอสมควร กุ้งที่ได้เนี่ยก็ประมาณสักสองกิโลกว่าๆเยอะนะครับแต่ว่ากุ้งสะหนองนี้นะครับผมชอบอย่างหนึ่ง ไซส์มันจะไม่ได้เล็กเหมือนเหมือนหนองนู้นครับ กุ้งหนองนี้นี่เอาไปทำพวกทอดมันนะครับทอดเบือพวกนี้ครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ดูไซส์ครับ สวยมากครับเป็นแบบดิ้นกระเปวกระเปว นี่ครับ สักผมว่าเกือบสามกิโลแหละครับสองกิโลกว่าๆอ่านี่ครับเต็มกะละมังครับ เยอะไหมครับอ่า นี่ครับ ถือว่าเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยุทธครับเยี่ยมยุทธ <laughs> อ่าเดี๋ยวถ้าผมอันนี้เขาสั่งไว้ประมาณกิโลกว่าๆครับ เดี๋ยวถ้าผมกลับไปแล้วมันเหลือเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว ผมกลับไปที่ร้านก่อนแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับอาหารที่เหลืออย่าทิ้งนะครับเอาไป ตากแดดหนึ่งแดดนะครับให้ผมให้มัน <laughs> เอาไปตากแดดหนึ่งแดดให้มันพอแห้งๆครับแล้วก็เอามาใส่ถุงมัดไว้ประมาณสักวันสองวันให้เหือมันออกแล้วมันจะนวลมันจะนิ่มครับแล้วเอาไปคั่วกับรำพวกนี้ใส่ อ่าพวกอาหารลูกปลาดุกเพิ่มสักนิดก็ได้ครับไม่ต้องเยอะให้มันปั้นเป็นก้อนได้ครับ ถ้าเราใส่รำใส่รำเยอะไปพวกนี้เวลาปั้นเป็นก้อนมันปั้นยาก อ่าครับผมเดี๋ยวผมกลับไปที่ร้านก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ติดตามนะครับ เยอะไหมครับ ดูครับ เยอะนะครับ